ผิดหวังชีวิตทุกอย่างพังพินาศจากรุ่งสุดๆสู่ต่ำติดดิน แต่นักร้องดังพลิกฟื้นชีวิตได้เพราะสิ่งนี้ คอลูกทุ่งขนานแท้ย่อมต้องเคยผ่านหูผ่านตาบทเพลงที่ร้องว่ามองเห็นน้ำชี หัวใจของพี่นี่แทบจะพัง น้ำชีนี้มีความหลัง คิดถึงเมื่อครั้งสองเราเคยชื่น เมื่อก่อนมีสุข เดี๋ยวนี้พี่ทุกข์แทบล้มทั้งยืน เจ็บปวดดวงใจสุดฝืน ขวัญยืนเจ้าเปลี่ยนแปรไป อีกท่อนที่คนจำได้ดีที่ร้องว่า แม่สาวจันแรม คงสุขใจแสนนะจ๊ะสามวัย ที่ได้ฆ่าลูกในไส้ทิ้งลงน้ำไปให้คนเขาลือ นี่คือท่อนเด็ดจากเพลงที่มีชื่อว่าน้ำชีแห่งความหลัง ขับร้องและแต่งโดยร้อยเอ็ด เพชรสยาม สุดยอดนักเพลงจากแดนอีสานที่หาประวัติได้ยากมากนะครับ วันนี้ Huadee Channel จึงภูมิใจนำเสนอเป็นพิเศษ เพราะกว่าจะได้ข้อมูลมาก็เพียรเสาะหามาเป็นเวลานาน โดยวันนี้จะขอเล่าประวัติที่มาที่ไปก่อนที่เขาจะโด่งดัง และเล่าจุดพลิกผันในชีวิตก่อนนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ จะทยอยนำมาเล่าเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะครับ อีกเพลงที่สร้างชื่อให้กับนักร้องดังจากเมืองร้อยเอ็ด คือเพลงที่มีชื่อว่าจดหมายพ่ายรักที่ร้องว่าส่งจดหมายพ่ายรัก ฝากให้น้อง เขียนจากห้องแสนเศร้า เจ้าไม่สน เขียนแล้วทวนครวญหาเจ้าเศร้าสุดทน เกิดมาจนคนต่ำต้อยน้อยใจจริง เพลงนี้ร้อยเอ็ด เพชรสยามก็แต่งเองร้องเองเช่นกันนะครับ ร้อยเอ็ด เพชรสยามมีชื่อจริงว่าบุดดี อินอุ่มโชติเกิดเมื่อวันที่ 4 มกราคม ปี 2496 ที่บ้านเหล่าตำแย ตำบลสีแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด บิดามารดาคือพ่อสมบูรณ์ แม่บุญมี อินอุ่มโชติซึ่งมีลูกทั้งหมด 8 คน ร้อยเอ็ด เพชรสยามเป็นลูกคนที่ 3 ทางบ้านมีอาชีพเสริมคืออาชีพทำนา อาชีพหลักของพ่อคือเป็นเจ้าของหมอลำคณะดาวเทียมเดือน ซึ่งมีชื่อเสียงพอสมควรในย่านจังหวัดร้อยเอ็ด พ่อเป็นทั้งหัวหน้าวงและพระเอกประจำคณะ หลังจากเรียนจบหนุ่มบุตรดีซึ่งซึมซับศิลปะและทักษะด้านร้องลำก็เจริญรอยตามพ่อ เขาเล่นดนตรีได้ทุกตำแหน่งในวง เช่นเล่นคีย์บอร์ด กลองเบสเป็นต้น พูดง่ายๆว่าวันไหนดนตรีชิ้นไหนขาด หรือนักดนตรีไม่มา หนุ่มบุตรดีก็สามารถสวมแทนได้สบาย เขาเป็นคนรักเสียงเพลงเป็นชีวิตจิตใจตั้งแต่อยู่ในวัยเรียน แต่มามุ่งเอาดีและทุ่มเทแบบเต็มที่หลังเรียนจบและได้มาร่วมงานกับชาวคณะหมอลำของพ่อ ร้อยเอ็ด เพชรสยามให้สัมภาษณ์กับสมชายทองขาว คอลัมนิสต์ของนิตยสารราชาเสียงทอง ฉบับเดือนกันยายน ปี 2540 ถึงจุดนี้ว่าช่วงนั้นรุ่งเพชรแหลมสิงห์ดังเปรี้ยงเวลาผมร้องเพลงฝนเดือน6น้ำลงเดือนยี่มีแต่คนบอกว่าถ้าไม่ได้ดูหน้าคนร้องนึกว่ารุ่งเพชรมาเองผมตระเวนร้องเพลงกับคณะดาวเทียมเดือนของพ่อนานเหมือนกันนานจนผมแกร่งขึ้นใจมันรักด้านนี้ด้วยก็เลยเดินได้เร็วกว่าคนอื่นคำพูดนี้บ่งบอกถึงไฟฝันที่คุโชนของเด็กหนุ่มและดูเหมือนว่าหนุ่มคนนี้ไม่เพียงมีต้นทุนที่ดีคือเกิดมาในครอบครัวศิลปินเท่านั้นหัวใจมุ่งมั่นของเขายังเป็นเหตุปัจจัยสำคัญที่ผลักดันขับเคลื่อนให้ชีวิตเดินเข้าใกล้ความฝันด้วยตนเองโดยไม่รอให้โชคดีเดินเข้ามาหาในระหว่างที่เดินสายร้องเพลงไปกับวงเขาก็เฝ้ามองหาโอกาสและสร้างความเป็นไปได้ทุกวิถีทางจนกระทั่งวันหนึ่งในงานที่บึงพลาญชัยเขาได้รู้จักกับอาจารย์ช.คำชะอีนักแต่งเพลงฝีมือดีที่เคยแต่งเพลงข้าวเหนียวติดมือให้กับพนม นพพรขับร้องอาจารย์ช.คำชะอีเห็นหน่วยก้านเขาดีจึงชักชวนให้ไปทำเพลงกับครู มนต์ เมืองเหนือนักปั้นชื่อดังและพาเขาไปฝากเนื้อฝากตัวกับมนต์ เมืองเหนือหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้รับโอกาสให้บันทึกเสียงที่โรต้าโดยมีเพลงลมจ๋าแต่งโดยอาจารย์ช.คำชะอีและมีเพลงทหารลาแฟนกับเพลงน้ำชีแห่งความหลังซึ่งเขาแต่งเองปรากฏว่าเมื่อเพลงล็อตนี้ปล่อยออกอากาศก็ได้รับความสนใจเกิดเป็นความนิยมขึ้นในหมู่ผู้ฟังแฟนเพลงอย่างคึกคักเพลงลมจ๋าและเพลงน้ำชีแห่งความหลังโด่งดังสร้างชื่อให้นักร้องนามว่าร้อยเอ็ด เพชรสยามในช่วงเวลาเพียงไม่นานเขาเผยว่าชื่อร้อยเอ็ด เพชรสยามนี้มาตั้งขึ้นเองร้อยเอ็ดหมายถึงจังหวัดที่ผมเกิดเพชรสยามก็บ่งบอกถึงความหมายว่าเพชรแห่งแผ่นดินเพชรเม็ดงามหนึ่งในเมืองไทยอะไรทำนองนี้แหละครับพอได้ชื่อนี้มาก็ดูจะถูกโฉลกกับผมดีเรียกว่าเด่นดังตึงตังเรื่อยมาครับตอนนั้นอายุเขายังไม่ถึง20 ปีแต่พอเพลงดังเขาก็ตั้งวงเป็นของตัวเองทันทีพ่อซึ่งเป็นเจ้าของคณะหมอลำอยู่แล้วก็ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือลูกชายอย่างเต็มที่เขาได้ร่วมงานกับเทพพรเพชรอุบลเสน่ห์เพชรบูรณ์เทพบุตรสติรอดชมพูเป็นต้นช่วงแรกๆที่กระแสความดังของเขากำลังพุ่งแรงวงดนตรีของเขาก็คึกคักเนื้อหอมทำรายได้สูงไม่แพ้วงดังๆแต่แล้วก็มีความพลิกผันเกินคาดจนกลายเป็นเหตุสำคัญให้นักร้องชื่อดังอย่างเขาพลันต้องพบกับความตกต่ำย่ำแย่ชนิดจากหน้ามือเป็นหลังเท้าเพราะวงที่เขาสร้างมากับมือต้องล่มสลายต่อหน้าต่อตาร้อยเอ็ด เพชรสยามเล่าถึงจุดนี้ว่าผมรักการร้องเพลงมากรักวงดนตรีที่สร้างขึ้นมาจากหยาดเหงื่อของผมเองแล้วก็ต้องมาล้มเหลวลงเพราะมือผมอีกนั่นแหละเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเขาพาวงดนตรีเดินสายเหนือในหน้าลำไยผมพาวงของตัวเองออกเดินสายเหนือ แรกๆก็ดีแต่ไปได้พักใหญ่เกิดมีฝนตกน้ำท่วมสวนลำไยล่มแล้วใครจะมีเงินมาดูวงดนตรีผมวงดนตรีภายใต้การนำของผมไปอดอยากอยู่ภาคเหนือเกือบ4 เดือนวงดนตรีทั้งวงนะครับไม่ใช่แค่คน2คนอดอยู่เป็นเดือนๆคิดดูเถอะแล้วอะไรมันจะเกิดขึ้นพ่อแม่พี่น้องของผมทุกคนเตือนไว้ก่อนแล้วว่าอย่าไปเดินสายนานขนาดนั้นผมดื้อเองผมดื้อเองเวลาไม่ได้แสดงนานๆมันต้องกินต้องใช้ไหนจะค่ารถค่าน้ำมันที่ต้องจ่ายทุกๆวันไม่มีรายได้เข้ามีแต่รายได้ออก4 เดือนมั้งที่ไปเดินสายเหนือช่วงนั้นผิดหวังทุกอย่างครับทุกอย่างพังพินาศหมดครับเจ้าตัวยอมรับว่าช่วงนั้นเขากดดันอย่างหนักต้องกล้ำกลืนความรู้สึกไว้ภายในนอกจากเรื่องงานแล้วเรื่องชีวิตก็ยังซ้ำเติมความทุกข์ใจให้เขาทางออกในยามนั้นก็คือสุราผมติดเหล้าเมายำเปจากการผิดหวังชีวิตทั้งการงานและความรักผมกินเหล้าแทนข้าวเมื่อวงดนตรีที่ผมรักพังทลายลงกินจนหัวราน้ำจนคนรู้จักมักจะแหย่ผมว่าผมไม่ใช่คนร้อยเอ็ดแต่เป็นหมาร้อยเอ็ดมากกว่าผมเมาจริงๆครับเมาลูกเดียวผมมองเห็นว่าโลกนี้ไม่ใช่โลกของผมซะแล้วคนหนุ่มที่มีใจรักการทำงานต้องพบกับความผิดหวังทั้งเรื่องงานและเรื่องของความรักผมไม่สนใจใครไม่สนใจเรื่องของโลกมนุษย์อยู่ในโลกของน้ำเมาอย่างเดียวคำพูดที่ว่าเมาจนหัวทิ่มบ่อผมเป็นยิ่งกว่านี้หลายร้อยเท่าคล้ายๆว่าห้วงอารมณ์ของคนหนุ่มมักมีความนึกคิดและอารมณ์ที่หนักหน่วงรุนแรงเมื่อเผลอพลาดร่วงสู่จุดต่ำก็ยิ่งทำตัวให้ต่ำลงไปอีกร้อยเอ็ดเพชรสยามเล่าอีกว่าเชื่อไหมครับผมเมาทั้งเหล้าเมาทั้งชีวิตคิดดูคนอื่นอาจจะเมาแค่ 2-3 วันหรืออย่างมากก็แค่เป็นอาทิตย์แต่ผมร้อยเอ็ดเพชรสยามเมาหัวตำดินเป็นเดือนจะเรียกว่าเป็นปีหรือเมาตลอดชีวิตก็ว่าได้อย่างไรก็ดีด้วยต้นทุนชีวิตและสติปัญญาของเขาไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ดังจะเห็นได้จากความสามารถในการแต่งเพลงเองได้ในการผลักดันชีวิตจนมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วเขากอบกู้ชีวิตที่เกือบจะกลายเป็นซากชีวิตเพราะพิษเหล้าขึ้นมาได้อย่างไรนักร้องฝีมือเยี่ยมยุทธเล่าต่อไปว่าเมื่อลงเลข0 00หนักเข้าผมก็หยุดก็คิดได้ส่างซาเรื่องเหล้ามุ่งหน้าเข้าสู่โลกของธรรมะผมบวชพระครับบวชเพื่อให้ใจสงบหยุดทุกอย่างเพื่อเรียกขวัญกำลังใจคืนมาพวกพ้องคนในวงการไปหาผมกันแยะขอให้กลับมาสู่โลกใหม่มาสู้ชีวิตด้านเสียงเพลงต่อใจผมรักอยู่แล้วเมื่อได้หยุดคิดได้รับการชี้แนะได้รับเสียงเรียกร้องจากคนในวงการหลังจากสึกจากพระผมก็หวนคืนมาสู่โลกแห่งเสียงเพลงอีกครั้งอันนี้อยากฝากไปถึงศิลปินรุ่นหลังว่าหากเจอความผิดหวังอย่ายอมแพ้มันสิ่งเสพติดเหล้ายาอย่าไปข้องแวะอย่าไปติดมันเข้าหากติดมันเข้าไปแล้วจะเหมือนผมตายทั้งเป็นเลยแหละครับในปี 2540 ที่ให้สัมภาษณ์นี้ร้อยเอ็ดเพชรสยามได้พลิกฟื้นชีวิตและได้ร่วมงานกับทองจันทร์โปรโมชั่นของครูคำเกิงทองจันทร์ปรมาจารย์ด้านหมอลำที่แต่งกลอนฮิตๆให้สาธิตทองจันทร์เดือนเพ็ญอำนวยพร เช่นปากโกรธใจคิดถึงพื้นเมืองอีสานเป็นต้น อาจารย์คำเกิงมาปักหลักอยู่ร้อยเอ็ดพอดี และเมตตาเขาจึงได้ร่วมงานกัน เขาเผยว่าผ่านชีวิตมาแยะ ตอนนี้ก็คงจะหยุดนิ่งกับสิ่งชั่วร้ายต่างๆ อาจารย์คำเกิงท่านเมตตาหลังจากที่รู้ว่าผมหยุดเหล้าเด็ดขาด ผมได้อยู่ภายใต้ชายคาของทองจันทร์โปรโมชั่น ตั้งแต่ปี 2537 มาถึงปีนี้ก็ราวๆ 3 ปีแล้วครับ ชีวิตก็สดใสตามอัตภาพ เรียกว่าดีกว่าที่ผ่านมาของผมแหละครับ นี่คือประวัติความเป็นมาและเสี้ยวชีวิตของสุดยอดนักร้องจากแดนอีสาน ที่เป็นบทเรียนอุทาหรณ์และเป็นแบบอย่างให้เรานำมาเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตได้ หลังจากบทสัมภาษณ์ในปี 2540 นี้ผ่านไปราวๆ 5 ปี เมื่อวันที่ 11 มกราคม ปี 2545 ร้อยเอ็ดเพชรสยามก็เสียชีวิตกระทันหัน สาเหตุจากเส้นเลือดใหญ่ในสมองแตกในวัยเพียง 49 ปี ยังมีเกร็ดชีวิตที่น่าสนใจของท่าน เช่นเบื้องหลังเพลงดัง น้ำชีแห่งความหลัง จดหมายพ่ายรัก และวาระสุดท้ายของชีวิตของนักเพลงผู้เยี่ยมยุทธท่านนี้ ให้ติดตามในตอนต่อๆไป อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม แชร์และคอมเมนต์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ และเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานต่อไปอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ด้วยความขอบคุณอย่างสูงจาก Huadee Channel ครับ